ว่ากันต่อยกที่ห้าครับแม่ยกสี่ไปชกทรงถอยครับแม่จิ๊กซอ ขึ้นมายกห้าครับเป็นรองประมาณห้าหกช่วงตัวเลยครับ ยกสุดท้ายแล้วจิ๊กซอ ต้องพยายามขย้ำสิงห์ดำให้ได้ครับ หมัดพยายามต่อยเข้าไปครับ แซงได้ไม่ได้จิ๊กซอยกห้ายกสุดท้ายครับ อ้าวเตะเข้าไปเสียบเข้าไปครับ ขอให้เดินเถอะ ของชอบอยู่แล้วครับขอให้เดินเถอะจิ๊กซอ